เฮ้ยนี่นะมันเพลงอะไร ฟังแล้วแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ สงสัยที่จะเป็นเพลงของใครร้องได้ยังไงแล้วเฮ้ยเพลงอะ
ใจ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 
อ๋อเพลงใจนี่เองเฮ้ย
เต่าเต่าเต่า
เฮ้ยมีเต่าด้วย
ใจ
เฮ้ยใจเฮ้ยใจอะไรเฮีย มึงบ้าหรือเปล่าไอ้บอล ยืนต้องหลายคนให้กูร้องอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็เห็นร้องได้นี่นะ
กูได้ท่อนเดียวละเฮ้ยนั่นแหละ
ไม่เป็นไร
ไม่ไหวอ่ะ
บ่อยไม่ไหวนอนอยู่บ้านอ่ะ
เหงาอ่ะ
เถียงตลอด
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด